เรามาดูเหตุการณ์ตึงเครียดในเกม Rebirth กันเลยนะคะ เมื่อหมิงเจี้ยนเต้าเสียจากกลุ่ม Quanzhen กำลังเจอสถานการณ์เรียกว่าซุ่มโจมตีเลยก็ได้
ครับผม คือมีผู้เล่นโผล่มาพร้อมกันถึง 16 คนเลยครับ เป็นกลุ่ม Apocalypse ทั้งหมด
16 คน แล้วหมิงเจี้ยนเต้าเสียซึ่งเป็น assassin ทำยังไงคะเจอแบบนี้
ก็ตามสไตล์ Assassin เลยครับ พยายามกด skill ลอบเร้นหรือ stealth ทันทีเลย หวังจะหายตัว
แต่ว่า
แต่ว่าไม่ทันครับ มี Knight คนหนึ่งใช้ skill charge พุ่งเข้ามาพอดีเป๊ะๆเลย
อ้าวชนเข้าให้
ครับ ชนจนเสียหลัก ล้มเลย แล้วที่แย่กว่าคือ skill stealth ที่กำลังจะใช้ก็ถูกขัดจังหวะ ติด cooldown ไปเลยครับ
โห นี่เรื่องใหญ่เลยนะคะสำหรับ Assassin ถึงแม้ว่าการชาร์จอาจจะไม่ได้แรงมาก เพราะเห็นว่าของเขาดีมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อุปกรณ์นี่ครบเซตระดับสูงเลย ความเสียหายจากการชาร์จแทบไม่มี แต่การที่ stealth ใช้ไม่ได้นี่แหละครับ คือปัญหาใหญ่เลย
แล้วเขาทำยังไงต่อคะ โดนรุม 16 คนไม่มี skill หลักแล้วด้วย
ก็ยังไวอยู่นะครับ ลุกขึ้นมาได้แล้วรีบไปพิงต้นไม้ใหญ่ไว้ก่อนเลย อย่างน้อยก็กันหลังได้ ดึงกริชออกมาเตรียมสู้ แล้วก็รู้ทันทีเลยว่าเป็นพวก Apocalypse
เหมือนจะมีเรื่องเก่ากันอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะสองกลุ่มนี้
ครับผม คือเป็นคู่แค้นกันมาตั้งแต่เกมอื่น ๆ แล้ว แล้วก็มีเรื่องล่าสุดใน Rebirth นี่แหละ ที่กลุ่ม Apocalypse ไปพลาดท่าโดนบอสตบตายหมู่ยกกลุ่ม
อ๋อ แล้วเขาก็โทษว่าเป็นความผิดของกลุ่ม Quanzhen
ประมาณนั้นเลยครับ พอมาเจอหมิงเจี้ยนเต้าเสือที่มีสัญลักษณ์กลุ่ม Quanzhen ก็เลยเข้าทางเลย กวงเกอที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม Apocalypse ก็สั่งลุยทันทีกะจะล้างแค้น
ถึงจะเสียเปรียบเรื่อง skill stealth แต่หมิงเจียนเต้าเสียก็สู้ได้ดีทีเดียวนะคะ เห็นว่ารับมือ Warrior 2คนกับ Knight อีกคนได้สูสีเลย
ใช่ครับ ด้วยความที่อุปกรณ์ดีมากจริง ๆ แถมยังเกือบจะฆ่า Warrior ได้คนหนึ่งด้วยซ้ำ
โห ขนาดนั้นเลย พวกที่เหลือของ Apocalypse คงเริ่มเห็นแล้วสิคะว่างานนี้ไม่ง่าย
ครับ พวกที่ยืนยืนดูอยู่ก็เริ่มคุยกันแล้วว่าแบบของมันเทพจริง ๆ นี่ขนาดเสีย skill หลักไปแล้วนะ ยอมรับเลยว่าพวกที่เรียกว่าสายเติมเนี่ย อุปกรณ์ดีๆ มันพลิกเกมได้จริง
แล้วสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปอีกเมื่อหมิงเจี้ยนเต้าเสวียได้รับข้อความเหรอคะ
ๆ ครับผม เป็นข้อความจาก Wang Yu เพื่อนร่วมกลุ่ม Quanzhen ที่แบบบังเอิญหลงทางมาอยู่แถวนั้นพอดี
หลงทางมาเจอเพื่อนกำลังโดนรุมพอดีเลยนะคะ โชคดีจริง ๆ แล้ว Wang Yu ว่าไงคะ
Wang Yu ก็ถามว่าอยู่ไหน แล้วก็แนะนำไม่ง่ายเลย บอกให้ตะโกนบอกตำแหน่งมา
ตะโกน ตอนนั้นหมิงเจี้ยนเต้าเสียคง ลังเลน่าดูเลยนะคะ เสียฟอร์มแย่เลย
ใช่ครับ ตอนแรกก็คงอายๆนั่นแหละ แต่พอโดนกดดันหนักเข้าเรื่อยๆ เลือดหรือ HP มันลดหวบหวบเลยครับ สุดท้ายก็ไม่ไหวแล้ว
ก็เลยต้องตะโกน
ครับ ตะโกนสุดเสียงเลยขอความช่วยเหลือ
พวก Apocalyptic ได้ยินก็ต้องตกใจสิคะ
ก็มีชะงักไปแป๊บหนึ่งครับ แต่พอรู้ว่าอาจจะมีคนมาช่วย พวกเขาก็ยิ่งเร่งมือหนักขึ้นไปอีก กวงเกินเนี่ยยังหันไปขู่หมิงเจียนเต้าเสวียทิ้งท้ายไว้อีกนะ
แต่แล้วคนที่มาช่วยก็ปรากฏตัว
ครับผม หวังหวีโผล่ออกมาจากหลังต้นไม้ที่หมิงเจียนเต้าเสวียพิงอยู่นั่นแหละ แล้วก็สวนคำขู่ของกวางเกอไปเลย
พวก Apocalypse จำ Wang Yu ได้ทันทีเลยไหมคะ
จำได้แม่นเลยครับ เพราะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนว่าเขาโดนบอสตายหมู่ไง ก็เลยตะโกนด่าใหญ่เลยหาว่าเป็นของทรยศ
อ้าว แล้ว Wang Yu ว่าไงคะ
หวังหวีก็บอกว่า พวกนายมาหาเรื่องแย่งบอสเองใช่ไหมเหรอ ก็สมควรโดนบอสตบตายไปนั่นแหละ ว่างั้น
ตรงไปตรงมามาก แล้วหมิงเจี้ยนเต้าเสวียก็ถามหาคนด่วนอีก
ครับ ถามว่ามีใครมาอีกไหม แต่หวังหวีบอกว่าไม่ต้องหรอก ฉันคนเดียวก็พอแล้ว
มั่นใจมากค่ะ แล้วเขาพิสูจน์ยังไงคะว่าคนเดียวพอ
โชว์เทพเลยครับ คือแกมีความสามารถมองเห็นพวกที่ใช้ stealth ได้ด้วยไง ก็เอื้อมมือเปล่าๆนี่แหละ ไปคว้าคอ assassin ของฝั่งนู้นที่ชื่อเหลียงเมี่ยนซานเตากำลังซ่อนตัวอยู่ออกมาเลย
ฮะ คว้าตัวออกมาง่าย ๆ เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วที่พีคกว่าคือ พอคว้าตัวออกมาได้ปุ๊บ พวกสายยิงไกลของอโพคาลิปทั้ง archer ทั้ง mage ก็ยิงสวนมาที่หวังหวีทันที
แล้วหวังวี่ทำยังไงคะ
แกก็เอา assassin คนนั้นแหละครับ เป็นโล่มนุษย์เลย รับธนู รับเวทแตรนหมด
โห
ครับจน assassin คนนั้นตายคาที่เลย แล้วหวังวี่ยังหันไปบอกพวกอโพคาลิปอีกนะว่า พวกแกนั่นแหละใจร้ายฆ่าพวกแกกันเองได้
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
ทีนี้ก็ถึงตาหวังวี่เอาคืนบ้างแล้วครับ แกใช้ skill กุยอิง หรือ Ghost ทำให้เคลื่อนที่เร็วมาก พุ่งเข้ากลางวงศัตรูเลย
เป้าหมายแรกคือใครคะ
พวกตัวบางๆก่อนเลยครับ พวก mage กับ archer ที่ยืนอยู่แนวหลัง พวกนี้ HP น้อย
แล้วผลเป็นยังไงคะ เร็วแค่ไหน
เร็วมากครับ ใช้พวกท่าเตะ side kick ต่อย bursting fist อะไรพวกนี้ แป๊บเดียวจริงๆ พวกสายยิงไกล8คนร่วงหมดเลยครับ พวกแท้งแนวหน้ายังตั้งตัวไม่ทันเลย
8 คน ในพริบตา พวกที่เหลือต้องตะลึงแน่
ตะลึงสิครับ แบบว่านี่มันคลาสอะไรกันแน่ ทำไมทั้งเร็วทั้งแรงขนาดนี้ คือหวังวี่เนี่ยเป็นคลาสปรมาจารย์การต่อสู้ Grandmaster of Combat ซึ่งมันเป็นคลาสที่เน้นประชิดตัวที่โหดมากอยู่แล้ว
ๆ แล้วพวกแนวหน้าที่เหลือล่ะคะ พวกแทงพวก Warrior
หวังหวี่ก็ไม่ปล่อยไว้ครับ หันมาจัดการต่อเลย เริ่มจาก Knight หนึ่งคน แล้วก็ตัวกวงเกอร์ที่เป็นหัวหน้า จากนั้นก็เก็บ Warrior กับ Knight ที่เหลือจนเกลี้ยง
ไม่เหลือเลยเหรอคะ จาก 10 กว่าคน
ครับ เกลี้ยงเลย เหลือแค่priest สองคน สุดท้ายที่ยืนงงๆ อยู่ข้างหลัง เพราะเป็นสาย support สู้ไม่เป็นอยู่แล้ว
แล้วหวังหวี่ทำยังไงกับ priest สองคนนั้นคะ
ก็เดินเข้าไปหาครับ แล้วก็พูดประมาณว่า พวกนายควรจะตามเพื่อนๆไปนะ แล้วก็คว้าคอทั้งสองคนพร้อมกัน จัดการปิดฉากไปเลยครับ
โหดมากค่ะ จบสิ้นเลยจริง ๆ การซุ่มโจมตีครั้งนี้ กลายเป็นโดนสวนกลับจนหมดกลุ่มไปเลย